สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับ Exim Man แหล่งรวมความรู้เพื่อการนำเข้าและส่งออก สำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ INCOTERM สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มศึกษาวิชาการนำเข้าและส่งออกไปยังต่างประเทศ อาจจะเคยได้ยินคำว่า INCOTERM แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าคืออะไรครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกให้ฟังนะครับผม สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ แล้วถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ให้ท่านอื่นๆด้วยนะครับผม ครับเรามาดูกันนะครับว่า INCOTERM คืออะไร คำว่า INCOTERM นี้ มันเขาเรียกย่อๆนะครับ ส่วนคำเต็มมาจากคำว่า International Commercial Term นั่นเอง อ้าวแล้ว INCOTERM คืออะไร อาจจะมีคำถามตามมานะครับ ก็จะบอกว่า INCOTERM เนี่ยมันเป็นข้อตกลงในการส่งมอบทางการค้าระหว่างประเทศนะครับ ที่ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ย จะต้องนำข้อตกลงตัวนี้ มาระบุไว้ในสัญญาซื้อขาย ในเอกสารที่เกี่ยวกับสัญญาซื้อขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Proforma Invoice หรือในตัว LC นะฮะ แล้วก็จะมีคำถามตามมานะครับ ว่าแล้วทำไมเราจะต้องเอาตัว INCOTERM เนี่ย มาระบุไว้ในเอกสาร ที่เกี่ยวกับสัญญาซื้อขายด้วยนะครับผม ที่เราต้องเอาINCOTERM มาระบุไว้ก็เพื่อที่จะได้ทราบถึงหน้าที่นะครับ ของแต่ละฝ่ายที่จะต้องปฏิบัติให้แก่กันว่า ผู้ขายมีหน้าที่ยังไงนะฮะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง และผู้ซื้อ มีหน้าที่อย่างไรต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับ อันนี้คืออธิบายให้คร่าวๆให้ฟังนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะทำการ ตกลงซื้อขายทุกครั้งนะครับ คู่ค้าจึงควรจะคำนึงถึงข้อตกลงในการส่งมอบเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับผม โดยที่เราจะพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะฮะ เช่นอำนาจการต่อรองของแต่ละฝ่ายนะครับ การขนส่งที่มีไว้ให้บริการนะฮะ แล้วก็เกณฑ์ การนำเข้าส่งออกของแต่ละประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับ สรุปนะครับ การที่เรานำ INCOTERM มาระบุไว้ในสัญญา ซื้อขายทางการค้าระหว่างประเทศเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้คู่ค้า ทราบภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายครับ ได้แน่ชัดว่า ฝ่ายใดจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการส่งสินค้าหรือรับสินค้า ของแต่ละฝ่ายได้อย่างแน่ชัด รวมทั้ง ภาระรับผิดชอบในกรณีที่สินค้ามีการหรือเสียหายนะครับผม ครับผม สำหรับตัว INCOTERM หรือข้อตกลงในการส่งมอบทางการค้าระหว่างประเทศระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะฮะ เขาจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะครับ เพื่อให้ง่าย แล้วก็เพื่อให้รู้ว่า ภาระรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเขาแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มอย่างนี้ครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม E นะครับ กลุ่ม E จะมีเงื่อนไขอยู่ 1 เงื่อนไขก็คือ Ex Work นะครับผม กลุ่ม F ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ 3 ตัวก็คือ FCA FAS FOB กลุ่มถัดมาคือกลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C จะมีเงื่อนไขอยู่ 4 ตัว CFR CIF CPT CIP นะฮะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม D กลุ่ม D นี่จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับผม ก็คือ DAF DES DEQ DDU DDP นะครับ ส่วนรายละเอียด ของแต่ละกลุ่มและเงื่อนไขแต่ละอย่าง เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าอย่างไงก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะครับ สวัสดีครับ